เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ถ้าสร้างสิ่งที่ดีให้กับเด็กในวันนี้ เราก็จะได้ผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้า สวัสดีครับ กระผมนายชัชวาลโยชุ่ม
ดิฉันนางสาวเข็มจิรากลประพฤกษ์
ดิฉันนางสาวจันเพ็ญเดชพิมุก
พวกเรานักเรียนโรงเรียนสัพพวิทยาคม อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ตาก
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านคุณภาพผู้เรียนเรื่อง
นวัตกรรมบอร์ดเกม Save Health Save Life การดูแลสุขลักษณะที่ดี ออกแบบมาเพื่อการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาวะของคนในชุมชน เพื่อลดปัญหาการดูแลสุขลักษณะที่ไม่ดี ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โรงเรียนสรรพวิทยาคมอยู่ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งอยู่ติดกับเขตชายแดนที่มีการค้าขายระหว่างกัน อำเภอแม่สอดของเรามีผู้คนผ่านสัญจรกันไปมา จึงทำให้มีทั้งคนชาวไทยและคนพลัดถิ่นที่เข้ามาอาศัยอยู่ในอำเภอของเรา ซึ่งคนพลัดถิ่นส่วนใหญ่จะเป็นคนชาวเมียนมา และเราได้เห็นว่าทั้งคนชาวไทยและชาวเมียนมานั้น มีการดูแลสุขลักษณะที่ไม่ดีพอไม่ถูกต้อง ประกอบกับสภาพอากาศของอำเภอแม่สอดของเราที่เป็นเขตร้อนชื้น จึงทำให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคทำให้เกิดโรคได้ง่าย เราจึงคิดว่า สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อเด็กเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มเด็กพลัดถิ่น เนื่องจากว่าที่เราพูดได้มาแบบนี้ เป็นเพราะว่าครอบครัวของกลุ่มเด็กพลัดถิ่น มีจุดประสงค์ที่จะเข้ามาในอำเภอแม่สอดของเรา เพื่อมาหารายได้ประกอบอาชีพ จึงไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลสุขลักษณะของลูก เราอยากให้นักเรียนและกลุ่มเด็กพลัดถิ่น และน้องๆทุกคนได้รู้จักวิธีการดูแลสุขลักษณะของตนเอง จึงคิดการทำบอร์ดเกมเป็นสองภาษา คือภาษาไทยและภาษาพม่า เพื่อให้น้องๆทุกคนได้เรียนรู้ไปกับเกม สนุกไปกับเกมและนำประโยชน์ไปใช้ได้ โดยการพัฒนาบอร์ดเกม Save Health Save Life ของเรานั้น พัฒนามาเพื่อให้นักเรียน บุคลากร คณะครูรวมถึงประชาชนทุกคน ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้สนุกไปกับเกม เพื่อที่เราจะได้ทราบถึงปัญหาของโรคภัยต่างๆ และแนวทางการป้องกันสามารถนำไปแก้ไขปัญหาได้
เพื่อให้ผู้ใช้นวัตกรรมเกิดการเรียนรู้การเกิดโรคระบาดในพื้นที่อำเภอแม่สอด การดูแลสุขลักษณะ รวมถึงผลดีของการดูแลสุขลักษณะที่ดี ซึ่งจะนำไปสู่การที่ผู้คนในชุมชนมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีการดูแลสุขลักษณะที่ดี และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในการจัดทำนวัตกรรมบอร์ดเกม Save Health Save Life การดูแลสุขลักษณะที่ดี ซึ่งเป็นการออกแบบนวัตกรรมภายใต้โครงการออกแบบเกมออกแบบสังคมปีที่ สอง ของคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมกับบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ที่มุ่งเน้นให้มีการจัดทำนวัตกรรม และขับเคลื่อนกระบวนการเรียนรู้ฝึกฝน พัฒนา ผ่านการออกแบบบอร์ดเกม การแก้ไขปัญหาในสังคมหลากหลายมิติ มีระยะเวลาการทำทั้งสิ้น สี่ โมดูล มีหน่วยงานที่มีประสิทธิภาพ คุณภาพ ร่วมกันปรับปรุงแก้ไขให้นวัตกรรมออกมาใช้งานได้จริง เช่น อาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักออกแบบบอร์ดเกมที่มีชื่อเสียง รวมถึงคณะผู้จัดทำในการหาข้อมูลลงไปสัมภาษณ์ผู้คนในชุมชน การเก็บเกี่ยวข้อมูลในชุมชน หน่วยงานของรัฐ โรงพยาบาลแม่สอด สำนักงานสาธารณสุขแม่สอด ในการให้ข้อมูล เมื่อผ่านการอบรมบ่มเพาะปรับปรุงแก้ไขแล้ว จึงนำนวัตกรรมออกมาให้ทดลองใช้ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ เพื่อให้ผู้คนหลากหลายกลุ่มได้มีการทดลองใช้นวัตกรรม ซึ่งเป็นปัจจัยผลสำเร็จของการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องดังกล่าว จนทำให้ผลงานออกมาสำเร็จ มีประสิทธิภาพ มีความคิดที่แปลกใหม่ มีความทันสมัย สามารถปรับเปลี่ยนตามบริบทของชุมชนและสังคมได้
ผู้คนในชุมชนที่ดูแลสุขลักษณะอนามัยของตนเองอย่างถูกวิธี จะเป็นการลดโรคต่างๆ ที่ส่งผลกระทบให้กับผู้คนในชุมชน โดยเฉพาะเด็กที่พลัดถิ่น พร้อมทั้งเด็กๆที่อยู่ในช่วงวัยเรียนรู้ เมื่อมีการเล่นเกมทุกคนจะมีการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน ส่งเสริมให้เด็กที่มีความแตกต่างทางชาติพันธุ์ ศาสนา และภาษา อยู่ร่วมกันและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ส่งผลให้มีการยอมรับความแตกต่างของสังคม มีลักษณะความเป็นพลโลกที่ดีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สามารถเรียนรู้เองได้ และนำความรู้ไปใช้ได้ตลอดชีวิต อีกทั้งยังสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม และเรียนรู้ที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นวัตกรรมบอร์ดเกม Save Health Save Life การดูแลสุขลักษณะที่ดี ได้นำไปเผยแพร่กับกลุ่มเป้าหมาย และผู้ที่สนใจนวัตกรรม และได้เผยแพร่ผลงานดังนี้ หนึ่ง บทความกลุ่มเด็กไทยเจ๋ง เสริมสร้างสุขอนามัยที่ดีให้กับเด็กพลัดถิ่นในชุมชน โดยใช้บอร์ดเกมเป็นสื่อพัฒนาสังคม ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เด็กดี ดอท คอม สอง เผยแพร่ผลงานในงานเกมและการเรียนรู้ครั้งที่สอง ที่โรงละครสยามพิฆเนศชั้นเจ็ด สยามสแควร์วัน สาม เผยแพร่ผลงานในกิจกรรมการทดลองเกมในพื้นที่ ภายใต้โครงงานออกแบบเกม ออกแบบสังคมรุ่นที่สอง
รางวัลที่เราได้รับนะคะ ซึ่งเราได้รับรางวัล Community Engagement จากโครงการออกแบบเกมออกแบบสังคมปีที่ สอง ของคณะวิทยาการเรียนรู้ และศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมกับบริษัทบ้านปูจำกัด ในวันนี้ทุกท่านได้รับชมการนำเสนอ Best Practice ด้านคุณภาพผู้เรียน เรื่องนวัตกรรมบอร์ดเกม Save Health Save Life ที่มุ่งเน้นการแก้ไขการดูแลสุขภาวะของคนในชุมชน พวกเราตัวแทนนักเรียนโรงเรียนสรรพวิทยาคม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ